ปลาชูชีไข่ยังอยู่นะคะ นี่น้ำปลาร้าคุณแม่ค่ะ นี่น้ำพริกแมงดาค่ะ มาทานข้าว นะคะ หอมมะนาว ปลาชูชีไข่ยังอยู่นะคะ นี่น้ำปลาร้าคุณแม่ค่ะ นี่น้ำพริกแมงดาค่ะ มาทานข้าว หวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน น้ำปลาร้าแซ่บค่ะ ใส่ลูกโดดด้วย ต้องกินกับ หอมมะนาว ก่อน หนึ่งโบกนะคะ ชื่นใจกินข้าวได้นะ ผัดแตงไทย ใส่ไข่สีแดงๆ นะคะ ต้องใส่หมด หอมมะนาว ต้องใส่หมด ขึ้นชื่อของอุทัยธานีนะ ต้องใส่หมด ค่ะ เขาเรียกอะไรนะไม่นาน หนัง ชื่นใจกินข้าวได้นะ ผัดแตงไทย ใส่ไข่สีแดงๆชื่นใจกินข้าวได้นะ ผัดแตงไทย ใส่ไข่สีแดงๆ ต้องใส่หมด นะคะ ชื่นใจกินข้าวได้นะ ผัดแตงไทย ใส่ไข่สีแดงๆสวัสดีนะคะทุกคนพามาทานข้าวอีกแล้วค่ะผัดแตง โอเคนะคะนี่ผัดพริกแกงถั่ว ปลาชูชีไข่ยังอยู่นะคะนี่น้ำปลาร้าคุณแม่ค่ะ นี่น้ำพริกแมงดาค่ะ มาทานข้าว ก็ใส่หมด ดอกแคนะคะ ขึ้นชื่อของอุทัยธานีนะ ขึ้นชื่อของอุทัยธานีนะ เหลือแต่เนื้อ นี่นะคะเหลือจากน้องกระแตนะคะ เช้าเราก็ จัดกัน ก็ใส่หมด น้ำปลาร้าแซ่บค่ะ ใส่ลูกโดดด้วย ต้องกินกับ หอมมะนาว น้ำปลาร้าแซ่บค่ะ ใส่ลูกโดดด้วย ต้องกินกับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอตัว ทานน้อยหน่าต่อก่อนนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนพามาทานข้าวอีกแล้วค่ะผัดแตง ดอกแคนะคะนี่ผัดพริกแกงถั่ว เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เขาจะลอกเปลือกออก ได้เลยนะคะ ปลาชูชีไข่ยังอยู่นะคะ นี่น้ำปลาร้าคุณแม่ค่ะ นี่น้ำพริกแมงดาค่ะ มาทานข้าว ก็ไปอ๋อ น้อยหน่าสุกแล้วที่ป้าเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ น้อยหน่าหนังที่ปอกออกแต่เปลือกเลยนะคะ